ตัวนี้นะครับผมให้เดานะครับว่าราคาเท่าไหร่นะครับ เพื่อนเพื่อนเดาเลยครับ ตัวนี้ 450 บาทนะครับ ลังใหญ่เนี่ยนะครับ 450 บาท จริงหรือเปล่า จริงๆครับ 450 บาท เดี๋ยวท่านดูนะครับ ของใหม่เลยนะครับนี่ แต่ว่าเป็นของโชว์นะครับ เนี่ยครับ 450 บาท สาบานนะครับว่า 450 บาทนะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวให้ดูชัดๆเลยนะครับนี่ อันนี้คือ หน้าต่างสูงๆที่เปิดประตูไปแล้วนะครับ ก็ถือว่าสวยงามนะครับ เก๋ๆอีกแบบหนึ่งนะครับ หน้าต่างทรงสูง ก็สูงจริงๆนะครับ สูงจนคิดว่ามันเป็น ประตูแล้วกันนะครับ บรรยากาศนะครับกระท่อมน้อยคอยรักนะครับ บริเวณด้านนี้ก็เป็นที่นั่งเล่นนะครับ ดูบรรยากาศน้ำสีเขียวมรกตด้านนู้นนะครับ นู่นเห็นไหมครับ น้ำสีเขียวมรกตฝั่งนู้นนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ ตอนนี้นะครับกระท่อมน้อยคอยรักนะครับ ได้เสร็จ เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไป เยี่ยมชม ด้านบนของกระท่อมน้อยคอยรักนะครับ ตอนนี้ช่างได้ติดหน้าต่าง ติดประตูทุกบานเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนวันนี้นะครับผมได้มาติดตั้งไฟด้านบน 2 จุดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปเยี่ยมชมกระท่อมน้อยคอยรักด้านบนครับ ไปชมกันครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาที่บ้านสวนนะครับ มาติดตั้งโคมไฟตัวนี้นะครับ ราคา 650 บาทนะครับ เป็นราคาที่เขาเรียกว่าป้ายเหลืองนะครับ กล่องป้ายเหลืองก็คือตัวโชว์นะครับ ซื้อมาจากห้างนะครับ เป็นตัวโชว์ ราคาในป้ายก็อยู่ที่ 1,900 บาทนะครับ แต่ว่าบังเอิญโชคดีไปเจอราคาป้ายเหลือง 650 บาทนะครับ ก็เลยซื้อมาว่าจะมาติดโคมไฟที่นี่นะครับ วิธีการติดตั้งนะครับ เดี๋ยวเข้ามาใกล้ๆครับ จะเห็นนะครับพลาสติกใสๆตัวนี้นะครับ จะเป็นตัวล็อกนะครับ ก็ให้เรานะครับ คลายล็อกก่อนนะครับ สามารถใช้ไขควงแบนได้นะครับ พอดีผมไม่มีนะครับ ก็เลยใช้ปลายมีดแทนนะครับ จากนั้นนะครับเราสามารถที่จะ ดันสายนะครับ เอาความยาวนะครับ ตามที่เราต้องการได้นะครับ ผมจะแขวนบริเวณตรงนี้นะครับ แสดงว่าผมจะต้องเอาออกประมาณให้เหลือแค่1ศอกนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตก่อนนะครับ โคมไฟตัวนี้ครับเป็นโคมไฟวินเทจนะครับ สีที่หลอดที่ผมเลือกใช้ก็จะเป็นสี เขาเรียก สีส้ม สีเหลืองๆอ่อนๆนะครับ ประมาณนี้นะครับ พอเราได้ขนาดเสร็จแล้วนะครับ เราก็ล็อกเลยนะครับ เวลาที่ท่านไปซื้อของที่ห้างนะครับ ท่านสามารถที่จะไปสอบถามพวกเซลล์อะไรได้นะครับ ว่ามีสินค้าอะไรที่เป็นสินค้าลดพิเศษหรือเปล่านะครับ และเขาจะบอกทันทีเลยนะครับว่ามีหรือไม่มี ถ้ามีท่านรีบซื้อเลยนะครับ เป็นของที่ เขาเรียกของโชว์อยู่ในห้องแอร์นะครับ แสดงว่ามันก็ไม่ได้โดนแดดโดนอะไรอยู่แล้วนะครับ แสดงว่ามันก็มีคุณภาพที่ดีอยู่เลยนะครับ อย่างเช่นตัวนี้นะครับ ผมว่าผมได้ของดีราคาถูกนะครับ ผมซื้อมา 3 ชุดนะครับ อีกอันหนึ่ง550 บาทนะครับ ตัวนี้ 650 บาท อีกตัวหนึ่งนะครับ 450 บาทนะครับ เป็นโคมไฟ 3 ชุดเลยนะครับ ตัวนี้นะครับไฮไลท์สำคัญก็คือ นะครับเป็น เหล็กนะครับ เป็นเหล็กเคลือบสังกะสีนะครับ แล้วก็ลงงานด้วยสีสเปรย์สีส้มนะครับ และข้างนอกก็ทำเป็นสีดำด้านนะครับ ตอนนี้ได้ขนาดที่ต้องการแล้วนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตขึ้นไป เช็คดูก่อนนะครับ ต่ำไปไหม ต่ำไปใช่ไหมถามเมียนะครับ ถามเมียถามภรรยานะครับต่ำไปนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเอาขึ้นอีกนิดหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นบ้านสวนนะครับผู้ชมเป็นบ้านสวนที่สวนของผมเองนะครับ หลายๆคลิปนะครับ ผมก็เอาลงให้ดูเยอะแล้วนะครับสวนซากุระของผมนะครับ ดึงเลยนะครับ ตอนนี้นะครับก็ได้ขนาดที่ต้องการแล้วนะครับ ผมก็จะล็อกตัว ล็อกที่เป็นพลาสติกใสๆตัวนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆมีไขควงแบนก็สามารถที่จะ ใช้ไขควงแบนได้นะครับ ทุกห้างนะครับจะมีสินค้าที่เป็นตัวโชว์วาง ขายในราคาถูกนะครับ สามารถที่จะ เข้าไปสอบถามได้นะครับ เข้าไปสอบถามว่าพี่ครับมีสินค้า โชว์ลดราคาหรือเปล่าครับ ซึ่งนะครับหลายๆห้างนะครับ อยากจะขายสินค้าพวกนี้ทิ้งนะครับ เพราะว่า มันเป็นการเปลืองต้นทุนของเขานะครับ เขาก็อยากจะขายในราคาที่ยังได้กำไรอยู่นะ ผมคิดว่ายังได้กำไรอยู่นะ แต่ว่าได้กำไรน้อย แต่ว่าได้ปล่อยของนะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเอานะครับ เกลียวปล่อยมายึดนะครับ ตัวนี้คือตัวที่เราจะขันสกรูล็อกนะครับ ขันสกรูล็อก ฐานตัวนี้นะครับ ขันลักษณะอย่างนี้นะครับ แล้วก็เอาฝาตัวนี้นะครับ มาสวมลักษณะอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปทำกันครับ ตอนนี้นะครับกำลัง หมุน สกรูเกลียวปล่อยนะครับ เข้าไปล็อก ตัวเหล็กนะครับ ที่เราจะ ยึด โคมไฟนะครับ พอดีนะครับมีสว่านนะครับ แต่ <laughs> ลืมเอาหัวที่เป็นหัวสกรูมานะครับ ก็เลยไม่เกิดประโยชน์นะครับ ก็เลยต้องหมุนมือนะครับ ใกล้แล้วครับ ใกล้แล้ว ใกล้จะหมดแรงแล้วครับ ได้แล้วครับ ตอนนี้นะครับก็จะ ยึดนะครับ โคมไฟนะครับ สักครู่นะครับ เวลาขันสกรูนะครับ รบกวนนะครับให้ขันแค่ตึงมือนะครับ อย่าขันให้มันแน่นเกินไปนะครับถ้าเราขันแน่นเกินไปนะครับเกลียวมันจะหวาน ขันให้รู้สึกว่าตึงมือนะครับให้แน่นก็พอนะครับ ถ้าเวลาเรา ขันแน่นไปนะครับเดี๋ยวมันจะหวาน ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเดินสายไฟวันหลังนะครับ วันนี้ก็มานะครับ ติดตั้งรอช่างมาเดินสายไฟนะครับเสร็จแล้วครับ ตัวนี้นะครับผมให้เดานะครับว่าราคาเท่าไหร่นะครับ เพื่อนเพื่อนเดาเลยครับ ตัวนี้450 บาทนะครับ ลังใหญ่เนี่ยนะครับ450 บาท จริงหรือเปล่าจริงๆครับ450 บาท เดี๋ยวท่านดูนะครับของใหม่เลยนะครับนี่แต่ว่าเป็นของโชว์นะครับ เนี่ยครับ450 บาท สาบานนะครับว่า450 บาทนะครับตัวนี้ เดี๋ยวให้ดูชัดๆเลยนะครับนี่450 บาทนะครับโคมไฟ ตัวโชว์นะครับของห้าง ราคา450 บาทในป้าย 1,900 นะครับลดไปเกือบ 60% นะครับเดี๋ยวเราจะมาติดตั้งตัวราคา450 บาทครับ นี่คืออุปกรณ์ที่แถมมาในกล่องนะครับ เหมือนกันเลยนะครับก็จะมี สกรูเกลียวปล่อยนะครับแล้วก็ ฐานที่เป็นเหล็กนะครับ แล้วก็ สกรูไขควงแบนตรงนี้นะครับตัวปรับล็อกนะครับตัวปรับล็อก สายไฟว่าจะให้ยาวแค่ไหนสั้นแค่ไหนนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มติดตั้งเลยครับ ตัวนี้นะครับบริเวณนี้เลยนะครับมีรูตะปูอยู่นะครับผมจะอิงจากรูตะปูแล้วกันนะครับประมาณนี้นะครับตรงกลางเลย เสร็จเลยครับ เดี๋ยว ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราดูตอนที่ติดไฟเสร็จนะครับว่าจะสวยแค่ไหน ตอนนี้นะครับก็เสร็จแล้วนะครับ 90% นะครับ เหลือทำพื้นนะครับยังไม่มีเงินนะครับ อันนี้ก็เป็นโต๊ะที่ซื้อมานะครับ วางบนกระท่อมน้อยคอยรักนะครับ ติดตั้งโคมไฟรอช่างไฟมาเดินไฟนะครับ อันนี้คือนะครับหน้าต่างทรงสูงนะครับนี่ หน้าต่างทรงสูงเล่นเสียผมงงเลยนะครับ ผมคิดว่าเป็นประตูที่จริงไม่ใช่ประตูนะครับ เป็นหน้าต่างทรงสูงนะครับ ส่วนประตูตัวนี้ก็คือที่ลงคลิปไปนะครับ ก็คือตัวที่สั่งทำพิเศษนะครับ สูง 190 เซนติเมตรกว้าง 70 เซนติเมตรนะครับ รวมจบ 1,500 บาทนะครับ ส่วนค่าติดตั้งกระจกนะครับ 1,500 บาท กับซิลิโคน 2 หลอดนะครับ อันนี้ก็เป็นด้านในนะครับ ที่จะทำเป็นห้องนอนนะครับ ห้องนี้นะครับ บริเวณรอบๆ ก็จะเป็นกระจกลายพิกุลทั้งห้องเลยนะครับ นะครับ ชมบรรยากาศนะครับเพื่อนๆประมาณนี้นะครับ เราจะทำสีลอฟด้านล่างนะครับ พื้นลอฟนะครับ ตัวนี้ก็เป็นโคมไฟใหญ่นะครับ ราคา 450 บาทนะครับ ซื้อตัวโชว์มาจากห้างนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดประตูไม่ใช่ประตูสิ เดี๋ยวผมจะเปิดหน้าต่างทรงสูงให้ดูนะครับ อันนี้คือหน้าต่างทรงสูงนะครับ อันนี้คือหน้าต่างทรงสูงที่เปิดประตูไปแล้วนะครับ ก็ถือว่าสวยงามนะครับ เก๋ๆอีกแบบหนึ่งนะครับ หน้าต่างทรงสูง ก็สูงจริงๆนะครับ สูงจนคิดว่ามันเป็นประตูแล้วกันนะครับ บรรยากาศนะครับกระท่อมน้อยคอยรักนะครับ บริเวณด้านนี้ก็เป็นที่นั่งเล่นนะครับ ดูบรรยากาศน้ำสีเขียวมรกตด้านนู้นนะครับ นู่นเห็นไหมครับ น้ำสีเขียวมรกตฝั่งนู้นนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นที่กางเต็นท์นอนนะครับ ในช่วงที่น้ำเต็มกระท่อมนะครับ เราก็จะกางเต็นท์นอนบนน้ำเลยนะครับ เสพบรรยากาศธรรมชาติแล้วกันเนาะ โอเคครับ ถ้าใครอยากจะมาเยี่ยมเยียนก็ทักทายกันมาได้นะครับ